ขึ้นสักที ไซส์นี้นี่น่าจะเป็นไซส์ระดับพระเจ้านะครับ มีแค่พระเจ้าเท่านั้นที่สามารถดึงมันขึ้นมาได้นะ ซึ่งเรานี่แหละคือพระเจ้า <laughs> ข้านี่แหละคือพระเจ้าจะดึงแกขึ้นมานะ ขึ้นมา ไม่ยอมหรอก ไม่ยอมให้เจ้าหลุดไปหรอก ปลาน้อยนีโม่ของพี่ อะไร เองจะกินพี่เหรอ หาเองจะกินพี่เหรอ โอเค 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 ขึ้นมา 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 ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ไม่นะ มันไม่ยอมเข้า มันออกไป60 เมตรอีกแล้ว มันเอาแรงมาจากไหนมาเข้ามาเถอะว่ายแหละ ถ้าเป็นของจริงนะ เห็นตัวปุ๊บปืนยิงทิ้งเหมือนในคลิปฝรั่งอ่ะ เอาก็อีไม่ลดระดับให้ จะขยับเข้าไปใกล้ๆเท่าไหร่โอเค ไป60 เมตรอีกแล้ว โอ้ รู้สึกท้อแท้ หลับตาทำใจ5 นาที ขึ้นมาเถอะท่าน มันไม่ขึ้น ออกไป80 เมตรอีกแล้ว ปลาอะไรเนี่ย มันจะตัวใหญ่เกินเบอร์ไปนะ ผมนี่หลับตารอเลยครับ มันไม่ยอมขึ้น มันไม่ยอมขึ้นนะครับ มาแล้ว มาก็บ้าแล้ว60 เมตร โอเค เข้า สเต็ปอัดปลาครับ เราต้องอัดมันเข้ามา โอเค 50 เมตรแล้ว เข้ามาอีก เข้ามา เข้ามา โอเค เข้ามาครับ เข้ามาครับ 30 เมตร ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยยิ่งดี จะขึ้นไหม จะขึ้นไหมครับ จังหวะนี้ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้ว มันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น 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 10 เมตร 13 14 14 13 14 10 12 12 11 10 10 13 อีกแล้ว ขึ้นเถอะ 9 สิ 9 สิ 9 เมตร 10 เมตร 9 โอเค โอเค 9 8 7 7 4 7 4 7 อย่ามุด อย่ามุด 7 อย่ามุด 6 5 อย่ามุดสิ บอกว่าอย่ามุด โอเค ปิดเบรกอัด อุ้ยเบรกจะพัง ไอ้ลอกจะพัง ขึ้น ขึ้น โอ้โห ขึ้นแล้วครับ กว่าจะเอาขึ้นมาได้ โอ้โห มาลีน ฮะ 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 มาลีน 200 กว่าโล โอ้พระเจ้า 202 กิโลนะครับ 202.245 ถ้า 234 นี่จะดีมากเลย จะเลขสวยมากเลย